Route Setting หรือนักสร้างเส้นทาง เป็นส่วนสำคัญของการปีนหน้าผาในร่ม เชิงพาณิชย์ หรือยิมปีนหน้าผา เป็นบุคคลสำคัญมากที่สุดที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดเส้นทางให้มีคุณภาพ Create เส้นทางปีนหน้าผา ซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นให้นักปีนหน้าผารู้สึกถึงความพยายามและความท้าทาย ให้เรียนรู้ทักษะการอ่านเส้นทาง การคิด วิเคราะห์ เทคนิคที่ต้องใช้ในการปีน ให้พวกเขารู้สึกว่าสามารถเป็นไปได้ในเส้นทางการปีนนั้นๆ และอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ที่เริ่มเล่นกีฬากลายเป็นผู้เข้าร่วมประจำ ซึ่ง Route Setting เป็นคำจำกัดความที่ง่ายซึ่งมีผลต่อนักปีนหน้าผาที่เลือกมาปีนในยิมปีนหน้าผาจำลองในแต่ละที่ ยิมปีนหน้าผาจำลองส่วนมากมีความต้องการ Route Setting ที่มีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ และปีนเก่ง เพราะ Route Setting จะมีหน้าที่ในการสร้างเส้นทางปีนหน้าผาขึ้นมา เพื่อให้ตอบโจทย์แก่ลูกค้าที่เข้ามา ทั้งนี้ยิมปีนหน้าผาจำลองในแต่ละที่จะมีลูกค้ามากหรือน้อย ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับ Route Setting ถ้ายิมมีเส้นทางที่สนุกท้าทายและตอบโจทย์ให้แก่นักปีนหน้าผา ยิมปีนหน้าผาจำลองก็จะได้ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลต่อ Route Setting ในการทำหน้าที่นี้ต่อไป และมีประโยชน์ต่อองค์กรยิมปีนหน้าผาจำลองนั้นๆ ที่มี Route Setting ที่ดี และมีฝีมือ Forerunning หรือหลักการสร้างเส้นทาง หลักการสร้างเส้นทางจะแบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง Setting Experience ประสบการณ์การสร้างเส้นทาง การสร้างเส้นทางปีนหน้าผานั้นเป็นงานที่ค่อนข้างซับซ้อน เพราะจะขึ้นอยู่กับปัจจัยของความสูงของหน้าผา ลักษณะของตัวจับ และความเข้มข้นของเส้นทาง ดังนั้น Route Setting จะต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ และมีประสบการณ์การทำเส้นทางอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไป สอง Fitness หรือความเข้มข้น ความเข้มข้นในที่นี้จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของระดับเส้นทางนั้นๆ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความสูงที่ไม่เท่ากัน ความลาดชันของหน้าผาที่แตกต่างกัน ลักษณะตัวจับยากง่ายที่แตกต่างกัน และการปีนที่ออกท่วงท่า movement ในความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน ซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่สำคัญในการที่จะบอกระดับเกรดของเส้นทางนั้นๆ สาม Respect หรือการพิจารณา Route setting ในการสร้างเส้นทางทุกครั้ง หลังจากการสร้างเส้นทางเสร็จแล้ว จะมีการพิจารณาเส้นทางทุกครั้ง เพื่อป้องกันความผิดพลาด สี่ Honestly หรือความซื่อตรง Route setting หรือนักสร้างเส้นทางจำเป็นที่จะต้องมีความซื่อตรงต่อการสร้างเส้นทางนั้นๆ ดังนั้นในหนึ่งเส้นทางเมื่อทำการสร้างเสร็จแล้วจำเป็นต้องมี Route setting อย่างน้อย สาม คนทำการปีน เพื่อทดสอบเส้นทางนั้นๆว่ามีความสมบูรณ์ในความยากง่ายความเข้มข้นในเส้นทางที่สร้างนั้นไหม หรือมี movement ตรงไหนที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเพื่อความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหัวข้อนี้จึงเป็นส่วนสำคัญมากที่ Route setting ทุกคนควรจะมี Setting for Children หรือการสร้างเส้นทางสำหรับเด็ก การสร้างเส้นทางสำหรับเด็กนั้น Route setting จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเด็กๆนั้นมีข้อจำกัด เช่น ขนาดความสูง ความแข็งแรง หรือระดับอายุของเด็กๆ เพราะว่าในการสร้างเส้นทางนั้น ไม่มีข้อจำกัดหรือกฎตายตัวว่า Route setting จำเป็นที่จะต้องสร้างเส้นทางยากหรือง่ายขนาดไหนสำหรับเด็กๆ แต่ Route setting จำเป็นที่จะต้องสามารถจัดหาทางเลือกให้กับเด็กๆได้ และกำหนดให้พวกเขาได้รับการจัดอันดับตามความเป็นจริง โดยพิจารณาจากความสามารถของเด็กๆ ดังนั้นเส้นทางสำหรับเด็ก จะเป็นเส้นทางที่เอาไว้เสริมสร้างทักษะพัฒนาการด้านความคิด ด้านร่างกาย ด้านสรีระให้กับเด็กๆ Route setting for everyone หรือการสร้างเส้นทางสำหรับทุกคน การสร้างเส้นทางสำหรับทุกเพศทุกวัยนั้น จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไป และมีความท้าทายที่ค่อนข้างหลากหลาย ในส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าที่แบ่งออกเป็น สาม ประเภท เช่นถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นมือใหม่หรือ beginner เส้นทางที่ทำการสร้างขึ้นมาจะเป็นเส้นทางที่จะเสริมสร้างทักษะการปีน และสร้างความคุ้นเคยกับความสูง สร้างความแข็งแรง สร้างให้มีการคิดวิเคราะห์ ก่อนที่จะทำการขึ้นปีนในเส้นทางนั้นๆ ส่วนเส้นทางสำหรับกลุ่มนักปีนอีก สอง ประเภทก็คือ Intermediate และ Advanced นั้นจะเป็นเส้นทางที่มีความท้าทาย และมีความยากง่ายที่หลากหลาย หลังจากทำการ setting เสร็จแล้ว อันดับสุดท้ายเราจะทำการติดเกรดบอกระดับของเส้นทางนั้นๆ เมื่อทำการ setting เสร็จเรียบร้อยแล้ว